สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Napat Wannapira ชั้นม.1.1 เลขที่ 1 โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีค่ะ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาคณิตศาสตร์ม.1 เรื่องการสร้างเรขาคณิตแบบฝึกหัดที่ 2.2 ข้อ 5 ค่ะ ครูผู้สอนคือครูธเนศ อินเมฆค่ะ เรามาดูกันที่โจทย์เลยดีกว่าค่ะ โจทย์บอกว่าให้ A และ B แทนความยาวของส่วนของเส้นตรงดังรูปค่ะ ให้สร้างรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ABC ให้ BC มีขนาดเท่ากับ B หาร 2 หน่วย และ AB เท่ากับ AC เท่ากับ A หน่วยค่ะ เรามาแสดงวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นแรกให้สร้างส่วนของเส้นตรงมา 1 เส้นก่อน ให้มีขนาดยาวมากกว่าส่วนของเส้นตรง B ค่ะ จากนั้นก็ให้ตั้งชื่อค่ะ หนูจะตั้งชื่อให้มันว่า YZ ค่ะ จากนั้นให้กางวงเวียนให้มีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรง B ค่ะ แล้วก็นำจุดแหลมของวงเวียนมาวางไว้ที่จุด Y ค่ะ แล้วก็ลากเส้นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นหนูก็จะตั้งชื่อให้จุดตัดตรงนี้ชื่อว่าจุด X ค่ะ เราก็จะได้เป็นส่วนของเส้นตรง yx เท่ากับความยาวของ b หน่วยค่ะ จากนั้นเราก็จะแบ่งครึ่ง b หน่วยกันค่ะ วิธีการก็คือให้กางวงเวียนให้มีขนาดยาวมากกว่าครึ่งหนึ่งของ b หน่วยค่ะ จากนั้นก็ให้ขีดแบบนี้ค่ะ ให้ทำทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นเราก็จะได้เป็นจุดตัด2จุดค่ะ ให้ลากเส้นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นหนูขอตั้งชื่อจุดตัดตรงนี้เป็นจุด Q นะคะ เราก็จะได้เป็น B หาร 2 หน่วยค่ะ จากนั้นเราก็จะสร้างอีก2ด้านให้เป็น A หน่วยมีวิธีการดังนี้ค่ะ ให้กางวงเวียนให้มีขนาดยาวเท่ากับ A หน่วย จากนั้นก็นำจุดปลายมาวางที่จุด Y ค่ะ แล้วก็ขีดแบบนี้ค่ะ ให้นำไปวางที่จุด Q ด้วยนะคะ แล้วก็ขีดแบบนี้เหมือนกันค่ะ เราก็จะได้เป็นจุดตัดตรงนี้นะคะ ก็ให้ขีดเส้นจากจุด Y ไปที่จุดตัด แล้วก็จุด Q ไปที่จุดตัดค่ะ เราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม ABC ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ซึ่งมีด้านสองด้านนี้มีขนาดเท่ากับ A หน่วย แล้วก็ด้านนี้มีขนาดเท่ากับ B หาร 2 หน่วยค่ะ วิธีทำก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ